มาถึงแล้วครับร้านเจ๊เดือน อืม เดี๋ยวลองครับเดี๋ยวเรามาชิมกับข้าวกันนะครับ โอ้โห เด็ดดวงครับร้านนี้เดี๋ยวมาดูกับข้าวกันแต่ละอย่างแม่งวันนี้วันนี้วันนี้พามาแดกร้านเจ๊เดือนนะครับ
ตำลาว
เฮ้ยเจ๊เจ๊เดือดล่ะ
เดือนเดือน
เดือนล่ะ
ใช่ใช่
โอ้ดูเมนูเลยนะ
คอหมูย่างคอหมูย่าง
คอหมูย่างมาเลย
เราเห็นป้ายเจ๊เดือนคอหมูย่างนะคะเราก็เลยมา
โอ้
นี่
อืม มาแล้ว
นะคะถ้ามีอะไรอะไรแบบอร่อยอร่อย น้ำตก
เอาต้มโค้งมาด้วยต้มโค้งอ่ะ
ต้มโค
น้ำตก
ตกปลาดุกใช่ไหม
อ๋อ น้ำตกปลาดุกด้วยพิมพ์ลองดู ไม่เป็นไรครับลองลอง
กินตำข้าวโพดแล้วแล้ว
เอาตามข้าวโพดมา
ตำตำลาวกุ้งสดนี่เป็นยังไงคะ
ตำลาวกุ้งสด อยากจัดไปละจัดก็จัดมา
ยังยังกินไม่เก่งอ่ะ
<laughs>
ยังกินไม่เก่ง
พอดีพอดีเห็นป้ายมาเลยแวะ <laughs> เห็นหน้ากิน เจเดือนป่ะ นะกี่อย่างละ คอหมูย่างตำโคก น้ำตกปลาดุกแล้วก็ตำข้าวโพดละ ไม่ขาด
ไข่เจียวมีปะ เอาสามชั้นทอดไหม
อืม มึงถามหาไข่เจียว ไก่โก้มา
ไก่โก้เหรอ ไก่โก้แห้งนะ
ไก่โก้แห้งใช่ไหม
แห้งนะ
ไก่โก้เป็นไก่ทอดแล้ว
ไก่ทอดแห้ง
เฮ้ยขาดได้ไงตำปูปลาร้าลองมาอืม
มีหมูสามชั้นไหม เออ
มาสามชั้นทอดกี่อย่างละเอามาหกอย่างละ
ครบสุดอย่างแล้วเอาข้าวเหนียวปะ
อ่า เอาข้าวเหนียวขนมจีน
เอาข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาสี่ โอเคหกอย่างนะ
ใช่
อย่า มาร้านส้มตำถามหาไข่เจียว
โต๊ะเบอร์แปด
โต๊ะ โต๊ะแปด มาส้มตำตามหาไข่เจียว ไข่เจียวมีขายปะ ไม่มีนะ เดี๋ยวขอเมนูไว้ก่อนนะครับเผื่อสั่งอีก เฮ้ยยำ โหน่ากินหลายอย่างเลยอะ แม่งเลือกไม่ถูกละเห็นตาโรงเรียนไม่เป็นไรนะเราเรียนที่ไหน
ไม่ไม่บอกค่ะ
ไม่บอกนะ
ใช่
อ่าแต่โรงเรียนดังในเมืองเพชร อืม ทำงานที่ไหน
ไม่บอก ใครบอก
เออ มึงฉีดน้ำหอมอะไรอะน้ำหอมหอมปะ
เคลิ้มน้ำหอมฟีโรโมนหอมมากเลยนะไปซื้อกันนะ
อืม ที่ไหน
ที่ร้าน
ที่เพจ
ที่ ไปติดตามที่เพจนะคะเคลิ้มน้ำหอมฟีโรโมน
เหรอ ติดตามที่เพจนะ
ใช่
นี่ เสื้อ
เจอที่ไหนคะ
ร้านไหนอะ
ร้านซันชายเอเวนติง
โอ้ my god จำชื่อร้านได้แล้วเหรอ
สามสิบบาทตัวเนี้ย
โอ้โห
ใครใคร F ต่อได้นะยี่สิบบาท
ได้ โอ้ขาดทุน
เอาให้ให้แฟนเพจไงอยาก F F มาเลยนะยี่สิบบาท
อ๋ออ๋อสุดจ้า โอ้โห
ทักมาในเลย
ซักให้ด้วยหรือเปล่า
ซักให้ด้วย
โอ้สุดยอด ค่ะ
ใช่
เขามียำแตงโมด้วยอะเราเพิ่งเห็น
ยำแตงโมเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะนี่โค้กนะเปิดโค้ก
เอ้ย
เฮ้ย เปิดอะไรเปิดน้ำ
ไม่บอก
เปิดโค้กทำไมช่วงนี้เจอแต่โค้กวะ
น้ำสีน้ำสี
เป๊ปซี่ไม่เข้าเลย กูกินน้ำเปล่าน้ำเปล่าอะไรนะ น้ำแร่ด้วยเฮ้ย
โอ้
โอ้โหเฮ้ยวันนี้แดกน้ำแร่แม่งผู้ดีจัด
น้ำแร่น้ำแร่
เชี่ยใบเวฟป้ากูวะ
อยู่นี่
หาย
อยู่กับฉันเลย
เรามากินร้านนี้เพราะว่าเราไปทำอะไรมาคะ
นะ
เราจะทำอะไรกันอีก
วันนี้แดกเมียเมียเลี้ยงนะ
โอเคเอาไป
นี่เรามาดูเวฟป้ากันนะครับ เรามาตกลงแล้วนะครับตอนนี้ตกลงมงใจมาที่ เวฟป้าหนึ่งร้อยห้าสิบ จี ที เอส ราคาอยู่ที่ แสนห้าเจ็ดพันเก้าร้อย แต่ ตัวสามร้อยมันก็
เอาไป วันนี้เลี้ยง
ตัวสามร้อย
เอาไปรูดเอาไปรูดเลยไปจบ
โอ้ ไม่เห็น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 หรอกแต่ตัวสามร้อยอยู่ที่สองแสนกว่า ใจก็อยากได้สามร้อยแต่ว่า เป็นคนขับรถไม่เร็วแต่ว่าเห็นรูปร่างของหนึ่งร้อยห้าสิบ จี ที เอส มันสวยมาก
เออ
เดี๋ยว ต้องจัดแล้ว เดี๋ยวมาลองดูกับข้าวกันเกี่ยวไม่เกี่ยวกับรถ
เดี๋ยวอยู่ดีก็ลงมาเลยเพื่อน
ก็อยากได้เวสป้าไปสั่งข้า
อ๋อ
แข่งกับลูกสาวโอเค เดี๋ยวมาดูกับข้าวกันว่า
เอาเวฟป้าก็ไปสังขาได้นะ
ยุ่ง นะครับ กับข้าวอย่างที่หนึ่ง
อันนี้เป็นต้ม
ต้มโห
โค้งปลาดุก
ต้มโค้งปลาดุกโอ้โหแม่ง
แล้วมาแบบโอ้โหทั้งตัว
แล้ววันนี้สั่งมาหกอย่างแดกหมดไหมเนี่ย
แล้วร้อนๆเลยอ่ะ
เพิ่มน้ำหนักกูอีกแล้ว
โอ้ my god
โห อย่างมาอย่างแรกอลังการแล้วนะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
น่าสดจริงๆข้าวเหนียวโอ้ข้าวเหนียวหน้าตาน่ารักมาก
เขารวย
ข้าวเหนียวโอ้น้ำตกปลาดุก มาทั้งตัวเลย
เป็นตัวแบบนี้เลยเหรอ
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะทุกคน
ฉันตกใจมันเป็นตัวฉันนึกว่ามันเป็นชิ้นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เราเรานึกว่ามันจะเป็นแบบ
แล้วเขาบอกราคาแปดสิบบาท
เออมึง
เราอะคิดว่ามันจะเป็นถ้วยแค่นี้
อือหือ
แต่สิ่งที่มาคือเท่านี้
โอ้โห โอ้โห
ฉันคิดว่ามันเป็นแค่แบบว่าสับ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 เป็นนิ่ม
กินหมดไหมเนี่ย
แดกหมดอย่างที่สามสามชั้นทอดอ่ะของโปรดอีลาวมัน
เราชิมได้ไหม
น้ำจิ้มชิม
ๆเอา
ชิมเลยชิมเลยกินเลย
ชิม
สามชั้นทอด
ขอชิมอันนี้
ให้ดูเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรอะ กบดุเกิน
โอ้โหโฟกัสแล้ว
น้ำจิ้มขอตก
จิ้ม
ชิมตก
อืม
คืองงกับอันนี้มากนะคะ
อืม
เป็นไง
ได้
เด็กลวงนะ
งงอันนี้
เป็นไง
อืม
อืม
ทุบโต๊ะได้ไหม
ทุบโต๊ะไม่ได้เดี๋ยวโต๊ะพัง
ว่าขอบคุณค่ะ
ถ้วยเล็ก
ยังยังไม่ได้กินอาหารเลย
อืมแม่งสามชั้นทอด
เฮ้ยอยากทุบโต๊ะอะ
ไม่รู้ร้านนี้ signature อะไรแต่เขาแนะนำนี่
เขาว่าอันนี้
ลาบปลาดุกให้ทั้งตัวเลย
เออเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
อืมอร่อยมาก
เป็นไงเข้มข้นไหมเผ็ดไหม
ร้อน
ร้อน ครับขอบคุณครับ
ยัง
เหลือ <laughs> ถ้วยเล็กเดี๋ยวคัดถ้วยเล็กนี่ถ้วยใหญ่
อร่อยมากอันนี้
อร่อยไหม
อร่อย
ผ่านนะ
ทานทานละ
ผ่านมาแวะพอเห็นป้ายลองดูข้าวเหนียวแม่งโคตรเยอะเลย
ไม่ใช่เราเห็นคนเยอะเราก็เลยสับหัวรถให้
เออของลองเลยเพิ่มน้ำหนักเลยตอนแรกว่าจะลดน้ำหนักแม่งเพิ่มบุยแล้ววันเนี้ย เข้าไปลดพรุ่งนี้เอา กินไปเลย
จริงจริง
มาแล้วครับอีกหนึ่งอย่างนี่อะไรนะ
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าโอ้โห
อันนี้เป็นปูปลาร้าแบบ
อ่าชิมดิชิมดิชิมดิ
โบราณโบราณ
ชิมดิ
อุ้ยกินหมดเลย
ถ้วยเล็กไม่ถ่ายถ้วยใหญ่ไปหอกหัก
อืม
ถ่ายถ้วยแบ่งไปเพื่อ
เออช่วยแบ่ง
เนี่ยไม่ถ่ายถ้วยใหญ่ไปดู
ไม่ค่อยกินปลาร้านะคะเราเราไม่ค่อยสันทัดปลาร้าเท่าไหร่ค่ะ
เป็นไง
ต้อง
มันไม่เก่ง
อร่อยอร่อย
จะต้อง
อร่อยนะ
วันนี้เราเรียนปลาร้า
เหลือตำข้าวโพดข้าวโพดข้างในข้าวโพดอ่าโอเค
เอาคอหมูย่าง
จ้าเดี๋ยวมาดูกัน อืมอร่อยแบบอืมรสชาติใช้ได้เลย
อร่อยมาก
หอมหอมพริกขึ้นมาเลยนะตัวเนี้ย อืม
เผ็ดด้วย
เนี่ยข้าวเหนียว
พริกแห้ง
ข้าวเหนียวโคตรหอมอ่ะ ลองชิมไหมคำนะ ชิมไหมคำนะช่วยกันกินให้หมดนะมันนะ
อืม
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ให้มันสมควรที่กับการโดนมั่ง อือหือ
อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
ทีเด็ด
อร่อยทุกคนสั่งเลยนะ
อืมนี่อร่อย โหนี่แม่งให้แม่งคาดไม่ถึงเลยแปดสิบบาทได้ทั้งตัว มาแล้วครับอีกหนึ่งอย่างนี่อะไรเขาเรียกอะไรคอหมูย่างใช่ป่ะ โอ้ไอ้นี่สามชั้นหมดไปแล้วนะครับ โหแต่ปลาดุกนี่สุดๆอ่ะ
อืม
เด็ดดวง ไม่ขายแล้วครับขอบคุณครับนี่มาอีกหนึ่งอย่างแล้วครบแล้วกับข้าว อือหือ ตำข้าวโพด
ไม่มีหัวนะ
อืมอ่ะ ลองชิมตำข้าวโพดดิ อืม เด็ดดวงอร่อยจริงอร่อยจริงปะเนี่ยอร่อยจริงนะ
มันมีมะเขือเทศให้
ถ้าถ้าอร่อยไม่จริงทำหน้าไง อืม
อืม
โอเค นี่เผ็ดมากแซ่บแซ่บจนเผ็ดแซ่บเลย ส้มตำแต่เนี่ยสุดสุดยอดนี่
ทานหมูย่างนะคะ
อืมลองหมูย่างดิ อืม
อืม
เป็นไง
ไม่เหนียว
อร่อยจริงอร่อยจริงนะ
แต่มันแห้งๆนะ
สี่สี่โมงอ่ะไม่ใช่นะ
มันดู
ยกยกให้อะไรกับข้าวมื้อเนี่ยให้อะไรเป็นที่หนึ่งอ่าไอ้นี่ให้ที่หนึ่ง ไอ้ อีอีอีหนูเล็กไออีหนูเล็กอะ
อืมที่สอง
คอหมูย่าง
หนูเล็ก
หมูสามชั้น
อ๋อสามชั้นไปย้อนกลับดูนะหมดพอหมดไปแล้ว สามชั้นทอด
ให้ให้อันนี้
อ่ะพ่อก็ให้อันนี้
มันดูแห้งๆแต่มันไม่แห้ง
อันนี้ก็ให้
ใช่ไหม มัน
อืม อ่ะ
มันนุ่มมาก
อ่ะอาจารย์ขยับจานพ่อมา นี่สามชั้นทอดยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งเด็ดมาก มันจะมันจะหอมเป็นกลิ่นกลิ่นกระทะเลยนะสามชั้นทอดอ่ะ อืม อืม เด็ดดวง อ่ะแล้วเรามารู้กันว่าจะหมดทุกอย่างไหม เดี๋ยวค่อยดูคลิปปิดท้ายนะครับ ไม่เหลือครับ เหลือแต่ผัก ข้าวเหนียวก็เกลี้ยง
เยี่ยมเลย
เหลือหมดนะ เออแป๊บซี่หน่อยนึงลูกสาวแบ่งให้ โคตรแซ่บอ่ะ ใครชอบกินเผ็ดแม่งแนะนำเลยนะเนี่ยเจ๊เดือน ไอเนี่ยสุดๆลาบลาบปลาดุกใช่ไหม อือหือ ไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเก็บตังค์กัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวไปสรุปกันบนรถแล้วกัน
ก็ยังไม่เหลือ
ว่ามื้อนี้เท่าไหร่ถ้าไปสรุปสรุปกันบนรถโอเคเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันในรถครับ ครับสรุป
ทุกคน
โอ้ย
มาบทสรุปบทเจ๊เดือดแม่งใครพูดก่อน
โอ้ย เจ
ยอ
เดือนเด็ด
เด็ดมากครับร้านนี้โอ้โหแม่ง
อร่อยเวอร์เผ็ดจนเหงื่อแตก
เผ็ด
คือแซ่บมากจริงๆทุกคนถ้าใครไม่กิน
เผ็ดจนน้ำแตก
เหงื่อแตก
ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็สั่งเผ็ดน้อยๆเอา
อ๋อ
อืมเผ็ดจนเหงื่อแตกปากแดงเลย
มื้อเมื่อกี้นี้สั่งกับข้าวหกอย่างนะ
ใช่ รวมข้าวเหนียวด้วย
แล้วก็ข้าวเหนียวอีกสี่สิบแล้วก็มีโค้กมีน้ำเปล่าแม่งสี่ร้อยบาทอ่ะ
แล้วก็น้ำ
สี่ร้อยคุ้มเวอร์
แดกไม่หมดอ่ะต้มโค้กไม่เอากลับบ้านอ่ะ
แดกไม่หมด
ดูข้าวเหนียวไงนี่เอากลับบ้านอ่ะ
กินไม่หมด
อุ้ยรถมา
เพื่อนๆผ่านมาต้องแวะนะครับโอเค
และ
ใช่เดี๋ยวไปก่อน
คลิปนี้สวัสดีสวีดัตไปก่อนครับ
เย้ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยน
Let's go
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับว่าไง
ะ
บายบายรู้เพจจนหน้าแดงเลยค่ะ
เฮ้ยน้ำหอมหอมอ่ะ
เคลิ้มน้ำหอมฟีโรโมนฝากติดตามด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆค่ะเพจเคลิ้มน้ำหอมฟีโรโมนค่ะภาษาไทยนะ
โอ้ยเสื้อสวยอะ
เสื้อเสื้อสวยเหรอ
เสื้อ เสื้อตัวนี้ยี่สิบบาทใคร
เสื้อตัวเนี้ย
เอฟ มาทักมาในข้อความ
เฮ้ย จะกลิ่นน้ำหอมที่หอมมาก
The Sunshine Everything นะคะ
Everything
Everything.
ขอค่าส่งเองนะมึงโอนตังมาด้วยไอ้เหี้ยยี่สิบบาทแม่งกูขายยี่สิบบาทไอ้สัตว์แม่งใครใครอยากซื้อก็ซื้อดอกแค่เนี้ยไปอ่ะบัดดี